เอออยู่กับ Among Us ถ้าผมตั้งชื่อเป็นอย่างนี้ สี่ห้าสาม แล้วผมจะได้เป็น impostor หรือไม่ เมื่อกี้ผมได้เป็น impostor ครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ถูกโหวตออกไปอยู่ดีเพราะว่ามีคนเห็น งั้นผมต้องไปทำภารกิจอย่างเดียว น่าถ้ามีใครถูกคิวอ่ะ อ่ะ เราต้องการ เราต้องการสีแดง โหวตชมพู เอา เฮ้ย แล้วไปโหวตสีดำทำไมอ่ะ เห็นชมพูฆ่าเราต่อหน้าต่อตาเลย งั้นเรายังคงทำภารกิจได้ใช่ไหม กดปุ่ม โอ้โห สีชมพู impostor โหวต ไม่มี ต้องหาตัว impostor ให้เจอแล้ว ว่ามันอยู่ไหน บอกให้โหวตไม่โหวตเนี่ย สี่ห้าสาม impostor สี่ห้าสามก็คือผมนั่นแหละ เราต้องชนะให้ได้แหละ รอบเมื่อกี้หา impos เดินเฉยไปเลย ถ้าตรงไหนมีกล้องวงจรปิดห้ามฆ่าและห้ามลงท่อ น่าจะมีคนดูนะใช่ไหม ไม่มีคนดูงั้นก็สบายเลย คิว คิวไปสองก็ตอนนี้ ตรงนี้มีกล้องวงจรปิด น่าจะไปดูนะตอนนี้ ใครคิว เอาโหวต สีขาว คือเล่นอ่อน เล่นอ่อนนะสิ พวกนายเล่นกากกันทั้งนั้นเลย ที่แท้ สี่ห้าสามนี่เองที่เป็น impostor เอาไม่มีใครเข้าร่วม โหพิมพ์อะไรของเขาเนี่ย มาเล่นกันเถอะ แยกย้าย ทำภารกิจก่อน ตรงนี้ ทำยังไงอะ ทำแบบนี้นี่นะ เดินไปเรื่อยๆ ต่อใครล่ะ impostor โหวต โหวต โหวตแดง เหมือนอะไรจะโหวตจบโหวตจะไปถึงชาติไหนเนี่ย เอาไม่ใช่ มาโกหกเราว่า impostor งั้นเหรอ โอเค สีขาวกดปุ่ม แล้วใครล่ะระหว่างสามคนนี้ เราไม่ใช่นะ เราเป็นคิวเมท ขอโหวต แดงก็โดนเลยแหละ เราจะโหวตจบถึงชาติไหมเนี่ย น่าจะสีน้ำเงิน น้ำเงินอันนี้นะ ฟ้าอ่อนน่ะ ไอ้สีน้ำเงินถูกฆ่าไปแล้ว สีแดงไม่ได้ถูกฆ่าถูกโหวตออกจากยาน แล้วก็ต้องไปกดปุ่มเองนะสินะ เอาสีขาว สีชมพู แล้วสีขาวเป็นคนกดนี่ อ่า เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Among Us ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เรายังไม่กดไลค์เนี่ย โอ้โห ใจร้ายมากเลย อย่าถ้าใครมาดูมาถึงตอนนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ให้ถึงสองแสนซับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโปรไฟล์ใหม่มาติดนะครับ สวัสดีครับ